ไม่บอกใช่ไหม คายข้อมูลออกมาเถอะนะ ฉันแค่อยากรู้ว่าที่อยู่ของผู้ใช้ไสยเวทคนอื่นอยู่ที่ไหนน่ะ บ้านพ่อแม่เธอที่เป็นผู้ใช้ไสยเวทอยู่ที่ไหนกันแน่ เพราะเธอมันโง่เองที่เลือกปกป้องคนอื่น ชะตากรรมมันเลยเป็นแบบนี้ยังไงล่ะ
ฝันแบบนี้อีกแล้ว
อืม ง่วงจัง
ได้นอนบ้างไหมเนี่ย
หืม อ้าวจ๊วบว่าไง ฉันก็นอนนะ แกนั่นแหละตอนกลางคืนก็ชอบตะเวนดูผีตอนดึกนี่ ได้นอนเป้าเหอะ
ได้นอนดิ
พูดเป็นเล่น
ไงวะ เป็นยังไงกัน
ก็ดีนะ แล้วที่ไปจัดการพวกโจรน่ะรู้อะไรบ้างล่ะ
ก็รู้แค่ถ้ามันแพร่ลัทธิทั่วไทยได้ มันจะควบคุมอะไรได้สักอย่าง ข่าวก็บอกว่าไอ้หมายหายตัวไปอีก
ไม่ใช่ว่าพี่เป็นคนจัดการหรอ
พี่จัดการแล้วก็ปล่อยให้ตำรวจเขาต่ออ่ะ ที่เหลือไม่รู้
พี่เมษาคะ
หึจ๋า
คือหนูไม่รู้ว่าที่จ๊วบพูดตอนนั้นจริงหรือเปล่านะคะ พี่อายุ20กว่าปีจริงเหรอคะ อืม
ถ้าได้ยินมาอย่างนั้นล่ะก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ <laughs>
วันนี้มีงานอะไรกันน่ะ
เหมือนจะเป็นงานโปรโมทขนมใหม่นะ
หยิบกินฟรีได้นะครับ
คนคนนั้นมันคนที่สู้กันเมื่อวันก่อนนี่ใช่ปะ
สินค้าเข้าร้านเร็วๆนี้นะ
ใช่
แจกไม่อั้นเลยเหรอเนี่ย ทำไมแจกเยอะกันจังอะ
ไม่รู้สิ การตลาดมั้ง
เธอน่ะ ไม่สนใจรับขนมหน่อยเหรอ
จะรับไว้ก็แล้วกัน
มึงจะเลิกสืบเรื่องของกูได้รึยังวะ
โทษทีนะ แต่เรื่องของนายมันน่าสืบเกินไปจะทนไม่ไหวนะจ๊ะ
มึงเป็นนักสืบแว่นหรือไงวะ ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆ
อย่าให้พูดเถอะ ว่าแต่เบียวอะไรของมึงอะ ฉันจะยึดครองประเทศนี้ด้วยอาณาจักรผีของฉัน <laughs> ยึดไปแล้วมึงได้อะไรหรอ
ควรรีบกินขนมเร็วๆนี้นะ ไม่งั้นจะหมดอายุก่อน งั้นผมไปนะครับ
ที่ถืออยู่ในมือไม่ใช่บุหรี่นะ ลูกอมนะจ๊ะ
<sighs>
จะเอายังไงต่อล่ะครับ
ก็แล้วแต่นายละกัน
นี่นายจะไปไหนอ่ะ
พอดีมีนัดกับเพื่อนน่ะ วารีอยู่ปะ
อ้าวไอ้จ๊วบกำลังรอเลย เป็นไงอะ
ก็ดี เสียดายที่ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันนะ
อืม
เอ๊ะนี่เธอ หรือว่าเธอคือ เพื่อนของจ๊วบใช่ไหมะ
หนึ่ง อ่าอ่า ใช่แล้วล่ะ งั้นฉันไปรอหน้าห้องนะ
หืม
แหมมึงมีเพื่อนตั้งแต่ตอนเปิดเทอมเลยเหรอเนี่ยหืม
วารี หรือว่าพีทน่ะ จะเป็นเพื่อนสมัยเด็กที่นายแอบชอบ
เฮ้ยพูดเบาๆดิ มึงรู้ได้ไงวะว่าเป็นคนนี้เนี่ย
ก็มึงเคยเล่าและส่งรูปให้ดูไม่ใช่หรือไง ทำไมไม่ไปทักล่ะ อย่างแบบไงพีทไม่ได้เจอกันนานเลย อะไรเงี้ย
คือกูก็ไม่ได้คุยกับพีทมาตั้งนานแล้วอ่ะคุยกันก็แค่ในแอปเขียวเอง มีรูปก็แค่รูปสมัยเมื่อนานมาแล้วน่ะ
เฮ้ย แกก็ไปบอกหล่อนดีๆซะสิ
รู้แล้วรู้แล้วแค่ความกล้ามันหายอ่ะ
อืม หืม
อืม
อย่าบอกนะว่าแกก็ด้วย
อ๋อเออ
ไม่บอกไปล่ะว่าเธอคือพีทเพื่อนวารีนะ
อืม เอ๊ะนี่นายรู้ได้ยังไงอ่ะ อืม
คิดยังไงกับเขาล่ะ
ฮะ
ชอบเขาหรือเปล่า
น่ะนี่รู้ได้ไงอ่ะน่ากลัว
ก็หน้าเธอมันฟ้องอยู่นะ
หน้าเหรอ
เฮ้ย ตายสิเหมือนกันจริงๆเลยสองคนนี้
เอ๊ะ ความรักเหรอ พี่พีทกับพี่วารีอะนะ
ทั้งสองคนปรึกษาพี่กันใหญ่เลย
แต่พี่โจ๊บไม่มีประสบการณ์ในด้านนี้ใช่ไหมล่ะ
แกก็เหมือนกันไม่ใช่หรือไง
ไดโจบุ จากการอ่านการ์ตูน love comedy มาล้านเล่ม หนูจะเป็นคนให้คำปรึกษาเอง
ไม่ถึงล้านเล่มด้วยซ้ำนะ
ถ้างั้นก็เริ่มจากปล่อยให้พวกเขาอยู่ด้วยกันก่อน
ทำไมมันตึงเครียดจังวะ
ไอ้โจ๊กมันไปไหนของมันวะ เออเธอ จำเราได้ไหม
เออคือวาลีใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่แล้วล่ะแหมคุยกันแต่ในแอปเขียวแต่พอมาเจอหน้ากันก็เขินๆเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> นั่นสินะ
ทรงผมเธอน่ะเออดูเท่มากเลย
ขอบใจนะ นึกว่าจะกลัวฉันซะอีกอะเพราะฉันเป็นคนวางตัวไม่ค่อยเก่ง บางทีก็เผลอทำหน้าน่ากลัวบ้างล่ะ บางทีก็โดนหาว่าเป็นพวกเกเรบ้างอะ
แต่ฉันคิดว่าเธอน่ะดูดีอยู่นะ
เอ๊ะ
ฉันน่ะคิดว่าเธอ เออ เออน่ะอืม
วารีแกมาช่วยงานตรงนี้หน่อยได้ปะ
เออเออเออได้ เดี๋ยวมานะ
อืม อ๋อ อืม
เป็นไรอะเปล่า
หืม เปล่าหรอก มันก็แค่ คุยกันได้แค่นิดเดียวเองอะ
แต่เหมือนคุ้นๆว่าพี่เมษาก็เคยทำหน้าแบบนี้เหมือนกันนะ
เอ๊ะ แล้วตอนนั้นแกทำอะไรอะ
ก็เหมือนจะคุยกับเพื่อนผู้หญิงอยู่อะแล้วเห็นพี่แกทำหน้าแบบนั้นน่ะ แต่พี่เขาปกติก็ดูจริงจังอยู่แล้วละไม่เป็นไรหรอก
แล้วพี่เขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเหรอ
ก็ไม่นะ ตอนเจอแกครั้งแรกพี่แกเหมือนคนละคนเลย พี่แกใจดี ร่าเริง อ่อนโยน เป็นมิตรกับทุกๆคน
จริงเหรอ แล้วทำไมตอนนี้
คือมันมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนพี่เขาไปอ่ะ
งั้นไม่ถามเจ้าตัวเลยล่ะ
เออพี่เมษา
ทำอะไรกันจ๊ะทั้งสองคน
ก็กำลังแอบนินทาอยู่
แหมยอมรับง่ายๆเลยนะ ทำไมไม่เล่าให้ฟังเลยล่ะ เล่าได้นะพี่ไม่ว่า คิดซะว่าเล่าหนังดักๆเรื่องหนึ่งก็ได้
พีช คือว่าไปเดินเล่นกันหน่อยไหม
เออ อืม
เจอกันในคาบนะ กูเป็นผู้ใช้ไสยเวทไม่ใช่ love coach ไอ้พวกนี้นี่ แต่ก็เอาเถอะ
แหมคำแนะนำเราก็ใช้ได้นะเนี่ย เอาเถอะคู่นี้มีแววสำเร็จสูง แต่ว่าต่อจากนี้น่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ
ไม่คิดจะเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยเหรอ พี่เมษาโดนพวกโรคจิตลักพาตัว พอรอดมาได้ก็โดนเพื่อนแกล้งโดนบูลลี่อีก เลยลาออกจากโรงเรียนเพราะสภาพจิตใจไม่พร้อมแล้วก็กลับมาเรียนใหม่จนกลายเป็นคนขี้เครียดคนหนึ่ง ผิดหวังใช่ไหมล่ะ พออายุมากขึ้นบวกกับประสบการณ์ที่เจอเลยกลายเป็นคนคิดมากใช้กำลังไม่ร่าเริงและไม่เป็นมิตร โทษทีนะ อายุปานนี้แล้ว พี่น่ะ คงเป็นแบบเมื่อก่อนไม่ไหวแล้วล่ะ
ผมคิดว่าตอนนี้พี่ก็ยังดูสวยอยู่นะ <laughs> คิดซะว่าเป็นคำชมจากรุ่นน้องพิลึกพิลึกคนนึงก็แล้วกัน
ขอบใจ รุ่นน้องคนนี้เนี่ย ทำเอาเราใจเต้นทุกทีเลย
วี วันนี้แกแจกขนมโดยพลการอีกแล้วนะ พ่อบอกว่ายังไง เราจะแจกให้ก็ต่อเมื่อมรณะส่วนผสมพิเศษของเราจะเสร็จสมบูรณ์
ผมแจกไปเพราะต้องการสร้างความเชื่อใจในตอนแรกนะครับ และเพื่อไม่ให้พวกเมษามันรู้ตัว
แต่ถึงอย่างนั้นแกก็ไม่ควรทำอะไรโดยไม่บอกพ่อนะ
ก็ผมอยากครองประเทศ ประเทศนี้ต้องเป็นของผมคนเดียวเท่านั้น
แกกับผีรับใช้ของแกมันรีบร้อนเกินไป เดี๋ยวแกก็ได้เอง แต่ไอ้หมายมันหายไปไหนนี่สิ
มันหมดประโยชน์แล้วล่ะ
อะไรนะ
ผมส่งจดหมายโดยลงชื่อพ่อไป บอกว่าแกหมดประโยชน์แล้วล่ะ
ไอ้วี แกทำอะไรไอ้หมายนั่นมันลูกน้องที่ดีที่สุดของพ่อแล้วนะ
ดีกับผีอะสิ มันโดนเมษาอัดกระทืบจนหมดสภาพ นี่เรียกว่าฝีมือดีเหรอ อยากจะอ้วก และอีกอย่างหนึ่งนะ ที่เมษามันรู้ถิ่นลัทธิของพวกเราน่ะ ก็เพราะพ่อประมาท ปล่อยให้มันมาสืบนั่นแหละ
ถ้าแกพูดอย่างนี้อีก พ่อจะตัดชื่อแกออกจากตระกูล
งั้นผมก็คงต้องใช้วิธีนี้แล้วสินะ
ไอ้วีแกทำอะไรวะ
พ่อครับ ผมขอบคุณพ่อที่ดูแลผมมาตลอดนะครับ แต่ผมอยากจะครองโลกนี้จริงๆ และถ้าพ่อจะตัดผมออกจากตระกูล ผมก็จะเปลี่ยนพ่อเอง
หมายความว่ายังไงไอ้วี
เข้ามาได้
แกไอ้ผี ผมขอลาท่านนะครับ ขอบคุณที่ดูแลท่านวีมาตลอด พวกแก
เป็นไงบ้าง
แหมรู้สึกดีใช้ได้ ผมเป็นหัวหน้าผู้ยิ่งใหญ่แล้ว
เราจะยึดครองประเทศ แล้วก็ยึดโลกไปด้วยกัน
ครับท่าน
พี่เนี่ยดีจังเลยนะ ยังมีแรงมาเล่นเกมอีก
พอดีว่าพี่ต้องรีบทำ quest ประจำวันให้เสร็จนะ
อย่านอนดึกมากกันละกัน ไปละ ง่วง
ลองไปดูใต้โรงเรียนหน่อยละกัน รู้สึกว่าจะเป็นตรงนี้นะ เออ เออ ใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ฮึบ ฮะ ยังมีอีกก้อนเหรอ กลับมา เออ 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 <laughs> เกือบไม่รอด วันนี้มันอะไรวะเนี่ย หืม ฮัลโหล
นี่พี่อยู่ไหนเนี่ย
เออ พอดีว่ามาที่โรงเรียนน่ะกะว่าจะสำรวจอะไรนิดหน่อยน่ะ
นิดหน่อยเหรอ
ใช่
แล้วไปคนเดียวเนี่ยนะ ไปโดยไม่บอกอะไรเนี่ยบ้าแล้วหรือไง กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ